มีทั้งคุกมีทั้งตัวที่อยู่ในคุก
เร็กซ่าพบกับเกรา
เอ้ยไม่มันอัปเกรดมาใหม่ โอ้โหโคตรเก่งเด็กเราแม่งโคตรเก่งโคตรแรง
ชัยชนะหรือความตาย
ลดค่าไล่ของการ์ดทั้งหมดในมือเริ่มต้นคุณลง 1
ฝูงหมาจะร่วมประสานเสียง
โอ้โห โดนกูแล้วแหละเพื่อน
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
ที่เหมือนบัฟเหมือนตัวเดิมตัวเดิม
สอนแหลมคม สายตาคมกว่า
โอ้โห ยิงยับยับ
เห็นเป้าหมายชัดเจน
เรายังจำเป็นต้องพยายามไอเบสสตอมนะ ดาบพายุดาบโซโลนะ เชื่อลืมมันก็ดาบมันก็ดาบสามเหมือนกัน
ยิงสอนมนตราให้มืดฟ้ามัวดิน
เรียกว่าบัฟยับยับยิงจั่วสี่เน้น tempo แน่นๆนะเล่นเหมือนเดิมสไตล์เดิม tempo แน่นๆอุ้ยเทเลเบเร
เสร็จแล้ว
กดดันกดดันด้วยลูกหมา4ตัวเพราะว่าถ้าเรามีหนอนตัวเดียวอ่ะมันจะตีแล้วมันก็จะปาดถูกป่ะถ้าอย่างเงี้ยมันต้องทำอะไรเพิ่มโบเลยสัตว์ อธิบายทำไมวะเนี่ย มาพ่อหนุ่ม สวิปได้ แล้วก็ ความหมายแฝง hidden เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเป็น follow up เนาะ follow up ให้ เธอหน้าเรา tempo ยอกอยู่แล้ว เขาไม่มีอะไรทำ
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
อ๋อมี เขามี เธอหน้าใบนี้ก็เก็บไว้แก้บอร์ดนะ คุกคุกคุกวอนนอนคุกจะบัฟเขาด้วยชิบหายแล้ว จัวมา2ใบจัวมา จัวมาอีก2ใบ มัน ดูดก็ให้ไม่มีปัญหา แต่นี้ยกจะเล่นยากนิดนึงแต่ว่าพอไปได้เชื่อพี่ว่าพอไปได้เดี๋ยวเรามีหมา ต้องตีเช็คก่อนเลยอันนี้มันไม่นับนะไม่นับนอกจากว่าเราเล่นเองนะแต่ไม่มีปัญหานะครับขอโค้ด hunter หน่อยครับได้ครับเอาเลยเอาเลยนี่อ่ะเอาให้เลยว้า
เจ้าจะบอกเล่าผลงานของข้ายังไง
ไม่เป็นไรเรามีแบบนี้ว้า ตีปุกปัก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 ได้อย่างที่คนโบราณได้เคยบอกไว้นะว่าเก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 ่า ชัวอาวุธด้วย6เป็น 10
เจ้าชื่นชมผลงานข้าเหรอ
เอาหมากไม่เอาไม่
ใครเอ่ย
เมอร์เกิล
มาโก้
<laughs> โบราณจริง ขอโค้ดดูอิดที่พี่เจอหน่อยครับไอยิง8ยิง30 40อะนะ
แล้วไฟของไททันไม่มีวันดับ
เนี่ยงาน control ก็มา มันไม่ยอมไอ้นี้เลยนะมันไม่ยอม activate มันไม่ยอม activate ไอตัวนี้เลยนะไม่เป็นไรไม่ activate ก็ไม่เป็นไรเราก็ซัดไปเรื่อยๆเราก็ซัด ไอดาบ6เราก็จ่าย6นั่นแหละนะครับช่างแม่ง เดี๋ยวก็ล้ม
โดเรมาโก
ปึ๊บโอ้โหยิ้ม F โอ้โห
การ์ดเต็มมือแล้ว
เฮ้ยถามว่า
เล่นสด
ปวดหัวกันเลยทีเดียว
มาโก้
อะไรครับเนี่ย ไม่มีปัญหาตอนนี้เขาโอดงโอดีเรื่องของเขานะครับเราก็ tempo ของเราไปโง่ๆนั่นแหละนะครับอยากรู้ถ้าสกินการ์ตูนเจอนาสอบจะพูดว่าอะไรต้องลองดูต้องลองดูต้องเจอในป่าเอ๊ะวันนี้วันอะไรยอกเยอะนี่ไม่มาเลยอาจจะต้องเริ่มอัด damage อัดเวทแล้วนะเพราะว่ายอกจะได้ activate เนาะ เอ้ย buff ปะดิสวิต โอ้โหเคลียร์ยับเคลียร์ยับยับ แต่นั่นเรามีหมาอีกทีหนึ่ง นี่ไอตัวนี้มันเพลามันไม่ออกด้วยนะ มันออกไม่ออกออกแล้วกลัวอะไรแดกอ่ะ
เล่นสดๆ ข้าโจมตีแล้ว
นี่ใบนี้นี่คู่หมาได้ด้วยหรือว่าจะยิงหน้าก็ได้นะยิงหน้า4 4ใบนี้คือจ่าย3ยิง6 damage นะตอนเนี้ย on hand เรามีเท่าไหร่ on hand เรามี8อ่ะ เรามี8โอ้โห ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโดนมาหลอกมาป้องกันไว้ก่อน ได้ดอก8มาตัวหนึ่ง ยิง4โอเค
มันจะแหลกสลายบนผืนทราย
ตายไหมเนี่ย เชื่อมันตายไหมเนี่ยอ๋อยัง เราต้องเล่นอย่างนี้ก่อน
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เปิดยอกก่อนเปิดยอกก่อนอย่างงงอย่างงงทุกคน อีดีดาลีศึกษาสวิป จั่วขึ้นมาใบหนึ่ง
มาถึงรวดเร็ว เล่นสด
โอ้โหไอ้สัส อย่าไปคิดมากใส่ไปเลย ใส่ไปเลย สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับเพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับมีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass pre-order หรือแม้กระทั่ง runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับอย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง
ฮาเว
อ๋อพี่ไม่ลงยอก
พบกับอันฮิลเดอร์
ไม่ครบสูตร ให้พี่ชนะบ้างให้พี่สงสารพี่เถอะ โอ้โหไอ้ละลดค่าไล่ลดค่าไล่ลงหนึ่งอีกแล้ว
จงรับใช้เจตจำนงของนายหญิง
โอเคเราเปิด
ข้าไม่ยกสมบัติให้เจ้าเด็ดขาด
หนอน turn หนึ่งได้อ่ะ เอานี้ลด ยังไม่ได้ต้อง พี่ต้องลดหนอน turn หนึ่ง โอเค พี่เปิดหนอนเลยนะ Turn หนึ่งหนอนก็ turn หนึ่งหนอนก็ดุแล้วเดี๋ยวยก turn 6 tempo ยก turn 6โคตรเก่ง ต้องมาเคลียร์เอาโดนไปก่อนหนึ่งหนอน หนอนหนอนหนอน หนอนอะไรขอบตาดำ เราไม่ตั้งนะเดี๋ยวโดนลำนะครับ ให้เคลียร์เป็นจังหวะเคลียร์เป็นจังหวะ เปิดหนอนจะติดเหลืองติดแดงเลยแหละช่องโดนแบนเลย เราก็ค่อยๆค่อยๆเปิดทีละหนอนนะ มันก็จะไอ้เหี้ย หนอนนอนไม่หลับหนอนขอบตาดำถูกต้องนะครับหนอนนอนไม่หลับ รู้ไหมว่า หนอนอะไร หนอนอะไรเร็วเร็วที่สุดหนอนอะไรวิ่งเร็วที่สุด หนอนอะไรวิ่งเร็วที่สุด หนอน เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละพวกเราอ่ะ พี่ว่าแม่งช่องเราแม่งไม่ใช่ช่อง Hearthstone ว่ะเอาจริงๆเอาจริงๆว่า แก้ทุก turn อ่ะมึงแก้กูทุก turn อ่ะ อุ้ยนี่ไงมันมีพายุถ้าเราไปแก้เราเปิด3หนอนนะแตก
ไฟของไททันไม่มีวันดับ
เฮ้ยไอตัวนี้ฟอร์ดแล้วฟอร์ดแล้วไอตัวนี้ฟอร์ดแล้วมันฟอร์ดตอนไหนวะ คุกขังแล้วซันเราเล่นจังหวะไหนจังหวะที่เราเล่นเราไม่ตายอ่ะเราใส่เลยเนี่ยเราเทมเนี่ยคือ tempo นะ tempo ยกเรียกว่า tempo ยก ใส่เลยนะครับใส่เลยอย่าไปงออย่าไปรอ
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จากนั้นถ้ายกไปแล้วไงอีก2 turn เราจะปลอดภัย ฮิวไม่ฮิวฮิวเต็มเลยเห็นปะเก่งจะตาย ยกอ่ะมันต้องออเดอร์ว่าเราจะเอาอะไร กูดำน้ำบ้างกูดำน้ำบ้าง
ยิงสอนมนตรา เสร็จแล้ว
ไปยิงไปยับยับ เราเรียกหนอนได้เราเรียกอันนี้ได้
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
โจยับยับเลยว่ะ เธอหน้าแม่งโอดินแน่นอนอ่ะ แปลว่าอันเนี้ย โอดินอยู่ในนี้ไอ้ฝั่งเนี้ยไม่ใช่โอดินเลยเพราะว่าถ้ามันโอดินมันคอยโอดินไปแล้ว ตอนนี้เล่นไงครับยกก่อนถามยกก่อนถามยกก่อนยกว่าไง สายสายลูกสายแปดอย่างละหนึ่ง จั่วสองใบ เปิดหนอนให้กูด้วย โอ้โหล็อกให้กูอีก8อ๋อไม่มีเป้าก็ไม่เป็นไรถูกไหมยิงสองปักปักปัก
คนเป็นทิ้งอะไรไว้เยอะแยะ
ไปเปิดหนอนไปรัวๆเปิดหนอนไปเบาๆเหลือ20แล้วเดี๋ยวตายเองเดี๋ยวตายเองเรายัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวยิงละ3
เสร็จแล้ว
3 3 3 3โอ้ยอยากยืนว่ะ เธอหน้าเรายิงเท่าไหร่นับทุกคนนับ6 6 7 8 9 10 11 12เรามีถึง12เลยนะ งั้นยิงไปถามก่อน
สอนแหลมคม สายตาคมกว่า
รออะไรอยู่ล่ะ
อย่าคิดมาก อย่าคิดมากจัดไปมันๆไอสัตว์โคตรเก่ง คอโคตรดีครับคุณผู้ชม
อัลลิเรีย พบกับเรนาทอร์
แต่ warrior เราไม่กลัวอยู่แล้วอะ warrior เราสู้ได้
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
จงคุกเข่าให้กับพลังอำนาจแห่งเหล่าเอลฟ์
เราหาดอกหนึ่งก่อนเนาะเด็กนี้หาหนึ่งหาหนอนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ทำให้เราเล่นง่ายนะ
คนเป็นทิ้งอะไรไว้เยอะแยะ
อย่างเงี้ยบัฟสามจังหวะนี่คือแบบโหดมาก
เสร็จแล้ว
เราอาจจะเปิดหนอน turn หน้าเปิดหนอนแล้วก็ยัดยัดยัดเล่นแบบเดิมนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับเปิดหนอนแล้วก็เล่นแบบเดิม ค่อยๆค่อยๆส่งหนอนไปด้วยตัว
มีของดีๆบ้างไหม
เจอ warrior เนี่ยมันเคลียร์เก่ง เนี่ยเดี๋ยว turn หน้าก็เจอหนอน
คนเป็นทิ้งอะไรไว้เยอะแยะ
จั่วก่อนเช็ค ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบ buff ก็ได้นะก็เปิดคู่หนอนมา โอเคเขาไม่มีหรอกใครบ้าบอจะเก็บไอ้นี่ Blade Storm 2ใบไม่มีหรอกคนบ้าเท่านั้นแหละที่จะมียกเว้นเราซวยจริงๆอ่ะซึ่งเราไม่ซวยขนาดนั้น เพราะเราได้รับความซวยไปแล้วเห็นว่าไม่มีก็โดนหนอนไป
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
โอเคเราฟอร์ดกึกได้นะฟอร์ดกึกเขาน่าจะมียิงเคลียร์ถูกป่ะเราฟอร์ดแล้วเล่นอันนี้ได้แล้วอันนี้รอ buff ได้เดี๋ยว turn 5เรายิงอันนี้ พยายามเล่นการ์ดที่มันเป็น physical ไปก่อนการ์ดทางบกอันนี้เป็นการ์ดทางอากาศถูกป่ะไม่มี minion เราก็ยัดหน้าโดยตรงถูกป่ะเราเล่นไอ้ใบเนี้ยมันต้องแบบมีบอร์ดใช้เวลาการ์ดที่มีเงื่อนไขเล่นไปก่อนนะครับ หมับก็ให้ สวิป กลเสกแมวอ่ะกลเสกแมวไป ไม่มีเลี้ยวนะครับไม่มีเลี้ยวเด็กนี้ไม่มีเลี้ยวนะครับ
มีของดีๆบ้างไหม
วิธีพูดเรียกคอนเทนต์นี่โดนไปดิ อ๋อคนละแมวเหรอโอเคโอเค เขาต้องเล่นเวทแล้วก็ติดแมว อุ้ยอุ้ยมันเก่งมันเก่งมันเพลาวโอ้โหเด็กนี้มันร้าย โอ้โหเด็กมันร้ายเด็กมันร้ายเด็กมันร้าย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  ไม่เป็นไรเราก็บัฟเข้าไป
สอนแหลมคม สายตาคมกว่า
ใคร เอ่ย
20แล้วเธอหน้าจั่วอีก3ใบ
โมเกิล
ต้องมานั่งเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยเคลียร์ทุก turn เหนื่อยชิบหายบอกเลย อุ้ย อันนี้ตีอันนี้ตี โอเค จั่ว5ใบดีกว่าจั่ว5ใบเบิ่มๆดีกว่า เนี่ยจั่ว5ใบเบิ่ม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  แน่นแน่น จั่ว5 What the fuck เมอร์โก้ไหมล่ะ
ใครเอ่
เสร็จแล้ว
ย โมเกิล
จั่ว5 What the fuck ที่มันดำน้ำหาโอดินแล้วจบเวลาหาจินซี โอ้โหมันฟอร์ดด้วย รีตอป่ะเธอนี้รีตอไหมทุกคนนับนับ นับนับตลอดนับ3 6 8 8 damage ขาดอีก10เองไม่พอนะ ไปใครก็ไม่อาจต้านทานเทสแลกได้หรอกนะ บวก2บวก2หรือสร้างบวก3บวก3บวก2เป็น damage ยัดยัดอยู่แล้ว
ความตายมาเยือน เร็วเข้ารีบเลย
ยิงไปเลยยิงไปเลยอันนี้ยิงหน้าตรงๆได้ เดี๋ยวเผื่อมันตีกว้างไม่เบี้ยว โทรศัพท์ต้องใช้ซิมถึงจะโทรได้ นั่นโทรศัพท์หรือเปล่าโอ้โห ยากคิดนานเลยเนี่ย โอเค2คิดได้เหรออ๋อโอเคปัด4ปัด7เหรอ อ๋อเพราะมันจะได้เกาะก่อนเพราะมันฟอร์ดแล้วโอเค เราขึ้นตัวนี้ได้ใบนี้เป็นใบที่เขาให้เขาเล่นไอ้นี่ได้ไม่ครบอยากขึ้น 1 หนอน
ข้าจะยิงใคร
ขึ้น1หนอนก็ได้นะขึ้น1หนอน ตีน่า แล้วก็
เร็วเข้ารีบเลย
ปฏิเสธคำร้องได้
ความความจริง
ให้เขาแบบเคลียร์ยากๆนะเคลียร์ยากๆนิดนึงนะครับ ใช่ไหมจ่าย2ว่าปาดหนอนเรารู้ ว่ามีอะไรบ้างแล้วค่อยๆหย่อนของไป
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่รู้ว่าใครเป็น aggro ใครเป็น control นะตอนเนี้ย โดนไป โอ้โหไอ้เหี้ยจะร้องให้ได้โดนอีกโอ้โหอย่างเจ็บโอ้ไม่ไหว
ถึงเวลาแล้วที่จะโค่นอำนาจมืด
ตายดีกว่าตายดีกว่าเจออย่างเงี้ย
เท่านี้พอแล้ว
เป็นไง hunter ของเรา hunter list เนี้ยเก่งมาก